เขา ไม่ไม่ได้ไอ้นี่เขาไม่ได้อ่าใส่ปุ๋ยเขา ไป <laughs> ไลฟ์สดทุกวันอ๋อไม่ค่ะ หนูเพิ่ง สำหรับอ่า เกตจะจัดแล้วก็กินกับน้ำปลาหวาน อร่อยพูดมาแล้วอยากกิน ต่อช้า ช่วงเทศกาลนะเขาประมูประมูลงานได้นะเขาจะ ให้ พ่อบ้านไปช่วย เห็นเห็นทำแล้วอยากกินเลยนะมะม่วง เห็นมะม่วงสวนพิพิธ <laughs> ลูกชายทำอาหารเก่งลูกสาวล้างจาน แต่แต่บางคนเขาจะแบบมีแต่เสียงพูดอะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่ได้ยืนยันตัวตน ศีล ช่วงเข้าพรรษา แต่วันที่ยี่สิบสี่มีนาจะเป็นที่วัดที่บ้าน รู้สึกว่าสัญญาณ สัญญาณจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ โพสนะอ่า พิพิธ ที่เขาเต้นน่ะ มีอยู่แค่ไม่กี่พวง มะม่วงน่ะ ไม่รู้เป็นอะไรปีนี้ ถ้า ถ้าลูกชายหนูยังอยู่อ่ะหนูจะได้กินฝีมือลูกชายนั่นแหละ นี้ก็เยอะเหมือนกันเพราะว่าเห็น ที่ที่เอากรีดไปก่อนแล้วเดินขึ้นมาว่าจะกลับบ้านนะเห็นออกเยอะอยู่ อ่าพี่พี่สาวกับพี่เขยหนูนะเขาไม่ต้องไม่ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรหรอกเขารอกินอย่างเดียว วันนี้ได้ไปกรีดยางไหมคะคุณหมอออน ห้าโมง มันบังอันนี้หนูพอดีเลย ไลฟ์สดทุกวันอ๋อไม่ค่ะ หนูเพิ่ง ถ้าทำข้าวแต่งผิดอย่างนี้มันก็จะ แบบยังไงล่ะ กรีดเท่าไหร่เราก็จะ หยุดสองวันหยุดสองวันกรีดวัน จะลืมกันแล้วละมั้งไม่ได้ไลฟ์ งานเยอะค่ะ งาน ยังไงล่ะ เพราะว่าเรามีภาระ เพราะว่าที่นี่แรงอยู่ เพราะมันมันตกมันตกมา ถ้า ถ้าเราเราไม่ได้ทำตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็มัน ยังไงล่ะ มันเพิ่งจะแตกใบอ่อนเองนะอันนี้ใบมันได้นี่หมดแล้วอะ ใบมันเขียวเข้มหมดแล้ว ได้อะไรทานจ้าวันนี้ อ๋อยัง อ๋อยังยังยังไม่เสร็จเหรอคะบุญพเวศ กรีดเท่าไหร่เราก็จะ หยุดสองวันหยุดสองวันกรีดวัน <laughs> กลับกันเลยใช่ไหม แต่แต่ผู้ชายเขาทำกับข้าวอร่อยนะพี่พิษ อากาศร้อนๆมาให้กำลังใจค่ะขอบคุณค่ะ ต่อช้า ยังไงอะไอในกรุงเทพมันร้อนอบอ้าวไหม ร้อนอยู่แล้วแหละในกรุงเทพ ร้อนแล้ว ยังออกอยู่อ่ะ แล้วปีนี้นะใบยางนะโตเลยแก่เร็ว ไอ เปิดโหมดมืออาชีพ แล้วก็มีไปทั่วเลยทั่วทั่วประเทศอ่ะ ใช่ไปเรื่อยๆบางมันมีบางช่วงนะแต่ว่าเพื่อน เพื่อนที่ไอ้ทำมาด้วยกันเนี่ยไม่ขึ้นมาหน้าฟีดเลย เมื่อกี้เห็นโปรไฟล์แวบๆ <laughs> ผักลวกไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะที่บ้านก็จะมีเหมือนกันวันที่ยี่สิบสี่ ที่ พามก็ขึ้นสูง ก็เลยและอีกอย่างหนึ่ง มันก็ ตัดผมแล้วนะพี่พีทเนี่ย อยู่ทั่วประเทศไทยของเรา อยู่ต่างจังหวัดเราก็พูดคุยกันได้ ภูเรือด่านซ้ายนี่จะนี่อยู่แต่อันนี้มันเราไม่รู้นอกพื้นที่ของเขา ได้ทำเขาก็เลยไม่ออก แต่ที่นี่เมื่อ เมื่อคืนนี้ก็เย็นอยู่นะ เลยคิดว่านะ อ่า มันไม่เหงา ไม่เหงา ยัง แล้ว เย็นนี้ก็น้องหมูก็เปิดไลฟ์อยู่เนาะ ไม่เคยรู้จักกันก็มารู้จักกันใน ในเอ่อในนี้ค่ะโหมดมืออาชีพ เพิ่งมาจากตลาดอ๋อได้อะไรมาทานคะวันนี้ ห้าโมง มันบังอันนี้หนูพอดีเลย ไปที่วัดไหนเนาะ เดินแล้วแต่ถ่ายคลิปเราไม่ได้สคริปต์หรอก เอาโทรศัพท์ไปที่เครื่อง น้องหมูก็ เปิดไลฟ์ทุกวันแล้วเนาะ พ่อน้ำล้น เก้าโมงครึ่ง เพิ่งมาจากสวนก็แปดโมงแล้ว เพื่อนๆคนไหนว่างก็ แวะเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ได้ทำ เขาก็เลยไม่ออก แตกดีไหม <laughs> หนู หนูไปเห็นที่ที่นู่นนะพี่พีทที่ไปน่านน่ะ หมู่บ้าน บุญประจำปี หาเงิน ช่วงเอาบุญ <laughs>